นี่ค่ะครู หมู อูดอูด
เดี๋ยวพันนี่เธอซื้อหมูอะไรมาเนี่ย
ก็หมูที่ครูให้ซื้อไงคะ
นี่มันไม่สดนี่ลูกฮะพัน
เอาก็หนูดูไม่เป็นนะครูว่าอะไรสดไม่สดอ่ะ
ซื้อหมูไม่ต้องซื้อให้มันสดสดลูกฮะนี่มันไม่สดเนี่ยมันจะออกเขียวๆแล้วเนี่ย
อุ้ยมันมันดูยังไงอะครูหนูหนูก็ดูไม่เป็นอะมันมันกินไม่ได้หรอคะเนี่ย
เธอเอาไปกินไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
เขียวซะขนาดนี้
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
หนูเอาการบ้านมาส่งค่ะครูหาสุดหล่อ
อือปากหวานนี่เลยลูกฮะเออ อืม
งั้นเดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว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 พันลูกเดี๋ยวก่อน เออไอ
หนูทำเองทุกข้อเลยค่ะครูหนูตั้งใจทำตั้งแต่สี่ทุ่มหนูทำเองหมดเลยค่ะครูหนูไม่ได้ลอกเพื่อนเลยค่ะ
นี่ร้อนตัววะลูกฮะพัน
เอาเปล่าค่ะครูหนูตั้งใจทำมากๆหนูทำเองทุกข้อเลยค่ะ
ครูยังไม่ได้ถามเลยว่าถือไปหลอกใครหรือเปล่า
อ๋อ
ที่ครูจะถามนี่หมายความว่า
ครูถาม
หมูอะที่ครูสั่งให้ซื้ออยู่ไหน
อ๋อลืมค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอามาให้
เออโธ่ร้อนตัวซะแล้ว
นี่ค่ะครู หมู อูดอูด
เดี๋ยวพันนี่เธอซื้อหมูอะไรมาเนี่ย
ก็หมูที่ครูให้ซื้อไงคะ
นี่มันไม่สดนี่ลูกฮะพัน
เอาก็หนูดูไม่เป็นนะครูว่าอะไรสดไม่สดอ่ะ
ซื้อหมูไม่ต้องซื้อให้มันสดสดลูกฮะนี่มันไม่สดเนี่ยมันจะออกเขียวๆแล้วเนี่ย
อุ้ยมันมันดูยังไงอะครูหนูหนูก็ดูไม่เป็นอะมันมันกินไม่ได้หรอคะเนี่ย
เธอเอาไปกินไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
เขียวซะขนาดนี้
ครูหาครับการบ้านครับ
เออเดี๋ยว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 ตรวจพอดีทะเลาะกันอยู่เออนิกกี้รู้จักหมูสดป่ะ
รู้ครับ
อ้าวงั้นดีเลยไปซื้อหมูสดให้ครูหน่อย
ได้ครับครู
ไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาตังค์ที่ครู
ได้ครับ
ดีมากเห็นไหม
อันอันนี้หนูเอากลับนะคะ
จะเอาไว้ทำไมอ่ะเอาไว้ให้มันเหม็นเหรอ
ก็เอาไปทิ้งให้ครูก็ได้
เออ อะไรโตป่านนี้ไม่รู้จักหมูสด เออ นี่พันเดี๋ยวเธอดูในนิกกี้นะที่เขาไปซื้อหมูสดจะได้รู้ว่าหมูสดอ่ะเขาซื้อกันแบบไหนมันเป็นยังไง
ได้ค่ะครู
โตป่านนี้แล้วอะไรของเธอเนี่ยฮะหนึ่งพันเนี่ย
หมูสดมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว ไอ้ ไอ้นิกกี้เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
หมูสดเลยครับครู
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบนี้
แบบนี้เหรอคะหมูสด
อะไรนะ
ทำไมครูถึงไม่บอกหนูล่ะหนูก็ไม่รู้
เมื่อกี้เธอถามว่าแบบนี้หมูสดเหรอ
ใช่
โอ้นี่ฟังให้ดีนะสองคนเลยนะหมูสดไม่ใช่อย่างนี้หมูสดหมายถึงว่าหมูแดงๆที่มันอยู่ในแพ็คอ่ะมันจะน่ากินมันไม่ใช่หมูเป็นตัวอย่างนี้มึงบ้าปะเนี่ยอ้าวอ้าวอะไร
ก็ไม่บอกล่ะ เนี่ยสดๆเพิ่งคลอดเลยเนี่ย
โอ้ยนิกกี้มันไม่ใช่สดอย่างนี้ลูกนี่เอามาเป็นภาระกูอีกเนี่ย
วันหลังก็พูดดีๆสิครับครู
เออก็รู้แล้วนิกกี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นห้า
โอ้โห
ตัวละหมื่นห้า
ใช่ครับ อย่าลืมจ่ายตังค์นะครับครู
นี่ฟังดีๆนะ เงินเดือนกูยังไม่ถึงนะ มันซื้อตัวละหมื่นห้ามาให้กูกินโอ้มันน่ารักงี้จะไปกินมันลงเลยเนี่ย
อ้าวแล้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 วซื้อมาแล้วใครจะรับผิดชอบน้องล่ะครับครู
เอองั้นเดี๋ยว นิกกี้ก็จัดการมาแล้วกันนะ
เอาครูครับผมเลี้ยงไม่เป็น
ไม่
ครู พัน
ฮะ
เธอเลี้ยงแล้วกัน
ไม่ได้ฉันนับถือตือป้อยไก่
อ้าวซื้อมาแล้วยังไงดีล่ะเนี่ยอ้าวชื่ออะไรดีจ๊ะ เรามีเพื่อนชื่อหมูเติ้ล งั้นหมูแต๋วดีกว่าแต่ถ้ามึงดื้อมึงจะกลายเป็นหมูตุ๋นอืม เฮ้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า